ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ วันนี้เดินทางสบายๆ ชิลๆนะ มาด้วยรถไฟฟ้า BTS มาลงที่ตรงนี้ค่ะ สถานีวุฒากาศ เพราะว่าโครงการคอนโดมิเนียมที่จะพาไปดูในวันนี้เนี่ย อยู่ห่างจากสถานีวุฒากาศเพียงแค่100 กว่าเมตรเท่านั้นเอง โอ้โห ใช่แล้วค่ะ บ้านใหม่ของเราก็คือ Pela วุฒากาศนั่นเอง เรียกว่าเวลาเลิกงานนะ มา BTS แล้วก็ลงที่สถานีเดินกลับบ้านสบายๆ100 กว่าเมตร โอ้โห บรรยากาศชิลๆมากเลยทีเดียวแหละ และนอกจากนี้ในโซนของวุฒากาศตรงนี้เนี่ย อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันติดปาก บริเวณนี้เขาเรียกว่าตลาดพลูค่ะ โอ้โห คุณเอ๋ย ของกินอร่อยๆเนี่ยมีเยอะจริงๆ เห็นไหมเนี่ยครบสำหรับการอยู่อาศัยเลย อยู่ในดงของกินอร่อย อยู่ใกล้รถไฟฟ้า BTS แล้วก็การใช้รถยนต์ส่วนตัวก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่ริมถนนวุฒากาศค่ะ สักประมาณซอย 21 แล้วก็ห่างจากแยกถนนราชพฤกษ์สัก 50-60 เมตรเท่านั้นเอง ออกจากโครงการมาก็สามารถเข้าถนนราชพฤกษ์ไปสะพานตากสิน ไปสะพานสาทรหรือขับรถออกไปทางนอกเมือง ไปปิ่นเกล้า ไปเพชรเกษม ไปวงแหวนกาญจนา ก็สะดวกสบายวันว่างๆนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากไปเดินเล่นเดอะมอลล์ท่าพระ ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะ หรือว่าจะออกไปตรงนี้ถนนราชพฤกษ์โอ้โห community mall เนี่ยเยอะแยะหลากหลายแนว หลากหลายสไตล์ แต่ว่าตอนนี้ เราเดินไปดูที่โครงการกันก่อน Pela วุฒากาศ ลงด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะถึงแล้ว Pela วุฒากาศ ที่ Pela วุฒากาศนะคะเป็น high-rise คอนโดมิเนียมค่ะ ความสูงเนี่ย 21 ชั้น แต่จำนวนยูนิตเนี่ยไม่เยอะเลยนะ 190 ยูนิตเท่านั้นที่อาศัยอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นบรรยากาศโดยรวมในการอยู่อาศัย คุณเอ๋ย มันได้ความเงียบสงบ แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวที่ดีมากๆ รวมถึงการใช้ Facility ต่างๆ ด้วยที่ทางโครงการจัดเตรียมไว้ให้แบบเต็มเหนียวเลยนะ เรียกว่าเหลือเฟือค่ะ การจะใช้งานต่างๆเนี่ยสะดวกสบายไม่ต้องแย่งกันใช้ อย่างเช่นชั้นล่างเนี่ยรอบๆอาคารเขาก็จะมีสวนหย่อม มีต้นไม้สีเขียวปลูกเอาไว้ ให้ความเจริญหูเจริญตา เข้ามาด้านในอาคารส่วนแรกก็จะเป็นโถงล็อบบี้ต้อนรับออกแบบให้เพดานเนี่ยสูงโปร่งนะคะ แล้วก็ลักษณะเป็น glass house ก็คือเป็นผนังกระจก แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้ค่ะ ชั้น 19 โอ้โห ไฮไลท์ทีเด็ดเลย เป็น Facility หลัก ซึ่งการออกแบบจัดวางพื้นที่ของเขาเนี่ยทำให้ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรอยู่นะคะ ว่ายน้ำในสระว่ายน้ำระบบเกลือที่ออกแบบให้เป็น panoramic pool นะว่ายน้ำไปชมวิวไป หรือว่าจะเป็น sky garden หรือว่าจะเป็น sky fitness คือทุกจุดเนี่ยสามารถชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้อย่างเต็มตาจริงๆ รวมถึงความปลอดภัยด้วยนะ อันนี้สำคัญมากที่นี่เนี่ยแน่นหนาอุ่นใจได้รปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง รถส่วนตัวเข้าออกเปิดปิดไม้กระดกด้วย Easy Pass แล้วก็ต้องมีคีย์การ์ดส่วนตัวด้วยนะ เพื่อที่จะเข้าอาคารแล้วก็ใช้ลิฟต์ด้วย เพราะว่าที่นี่เป็นลิฟต์ล็อกชั้น เดี๋ยวไปดูห้องพักกันไหมคะ อยู่ด้านล่างไป มาถึงห้องพักของ Pela วุฒากาศแล้วค่ะ ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าที่นี่เป็นห้องแบบ duplex 2 ชั้นโหบรรยากาศสบาย โปร่งโล่งเหมือนอยู่บ้านเนาะ ceiling ตรงนี้เนี่ยสูงประมาณ 5 เมตรเลยค่ะ โอ้โห ดูดีจริงๆ ซึ่งห้องนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 61 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันหลักๆก็คือ 2 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำอ่ะทีนี้มาไล่ดู layout กันบ้าง คือชอบตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยมาดูค่ะ layout การออกแบบที่ชอบตั้งแต่ประตูห้องเลยนะเนี่ยประตูทางเข้าห้องจะอยู่ด้านนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ได้จ้าเอ๋กับพื้นที่โซน living เลยนะ แต่ว่าจะมีโถงทางเดินเป็น corridor เล็กๆ ตรงนี้ มันได้ความเป็นส่วนตัวสำหรับพื้นที่ living ด้วย ให้โอกาสเราได้เตรียมตัว แล้วก็ห้องนี้ห้องสำคัญสำหรับคอนโดมิเนียม ห้องเก็บของค่ะ คุณดู เขาใช้พื้นที่ได้มีประสิทธิภาพมากเลยนะ เนี่ยเก็บของได้เยอะ ห้องนี้มันจะช่วยให้เราสามารถอยู่อาศัยได้โดยที่ส่วนพักผ่อนของเราไม่ได้กลายเป็นห้องเก็บของไปซะเอง เรามีห้องเก็บของเตรียมไว้ให้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ ห้องน้ำส่วนกลาง1ห้องนี่เลยเฟอร์นิเจอร์หลักๆในห้องนี้ที่คุณเห็นเนี่ยได้ไปหมดเลย รวมถึงฉากกั้นอาบน้ำที่เป็นกระจก tempered glass แบบนี้ด้วยมาดูในส่วนอื่น บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของ pantry ชุดครัว ได้แบบนี้ของจริงเลยนะ มีเตาไฟฟ้าให้ ตรงนี้อ่างล้างจาน ข้างบนเป็นตู้แขวน พร้อมด้วยเครื่องดูดควัน ใช้งานได้ทันทีเลยอ่ะแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของ Living แล้วล่ะค่ะที่เราเห็นเมื่อสักครู่ เป็นที่นั่งพักผ่อนสวยๆนะ แล้วก็การออกแบบนี่คือรอบด้านเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ ๆทำให้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเนี่ยมันได้บรรยากาศได้ความโปร่ง ได้ความสบายตา บริเวณ Living นี่มีระเบียงด้วย โอ้โห ว้าว วิวเต็มตามากเลยค่ะ เห็นไหมความเรียบร้อยของเขาก็คือในส่วนของที่วางคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จะมี grille ปิดไว้ อันนี้ได้ความสวยงามเวลาที่เราดูมาจากด้านนอกนะ ตัวนี้จะช่วยพรางตาไม่เห็นเป็นแอร์คอมเพรสเซอร์ห้อยละเกะละกะ มันได้ความสวยงามของอาคารค่ะ อันนี้คือส่วนของ1ห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะคะ โอ้ยวิวดีเลยแหละ ได้วิวด้วย นี่หน้าต่างบานใหญ่มาก ข้างบนเป็นบานสไลด์ แล้วข้างล่างเป็นบาน fix นะคะ พื้นถึงเพดานเลยอะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยจริงๆแล้วนะ ห้องนี้เนี่ยวางเตียงใหญ่กว่านี้ได้นะ 5 ฟุตเนี่ยยังได้ โอ้โห นอนตื่นขึ้นมา หันขวาก็เป็นวิวทิวทัศน์แล้ว แล้วห้องนี้เนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีด้วย เพราะว่าเป็นห้องฝั่งทิศตะวันออกอยู่ห้องรับแขกนะคะ แล้วห้องนี้อยู่ทางทิศใต้ มันเป็นทิศที่ดีด้วยนะ ไม่ได้รับแดดโดยตรง ทีนี้ไปดูไฮไลท์ค่ะ บนชั้น 2 เป็น Master Bedroom อุ้ยบันไดนี่โครงสร้างเป็นคอนกรีตนะคะ แข็งแรงทีเดียวแหละ Master Bedroom ของเรา นี่ค่ะ ว้าว น่าอยู่มาก นี่คือส่วนของ Master Bedroom ที่จะอยู่บนส่วนที่เป็น loft ชั้น 2 นะคะ พื้นที่กว้างเลยทีเดียวแหละเนี่ยเตียง 6 ฟุตนะคะ โต๊ะข้างมีพร้อม แล้วก็ด้านนี้ ก็จัดเป็นสำหรับโต๊ะแต่งหน้าก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ อยู่ติดกับหน้าต่างบานใหญ่ ตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเลยทีเดียวแหละ มองวิวกรุงเทพของฝั่งธนบุรีได้เต็มตา แล้วก็ด้านนี้ให้เป็นบาน fix นะคะ ความสูงพื้นถึงเพดานเหมือนกัน ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นในส่วนของ living area ที่เป็น double volume แล้วก็ตรงม่านหน้าต่างที่คุณเห็นนะคะ ถ้าคุณเปิดออกนะ มันจะสามารถ take view ออกไปจนถึงด้านนอกของอาคารเลยอะสบายจังอะโอ้โหห้องพักของ Pela วุฒากาศเนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคนเมืองยุคใหม่ได้ดีจริง ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่ตำแหน่ง location ของเขาเลย อยู่ใกล้ BTS วุฒากาศในระยะเดินสักประมาณ 100 เมตรเนี่ยกำลังสบายๆนะ ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็การใช้รถส่วนตัวก็ไม่ได้ยุ่งยาก เพราะว่า ระยะห่างจากแยกราชพฤกษ์เนี่ยก็สัก 50-60 เมตรเท่านั้นเอง จะเข้าไปพื้นที่ใจกลางเมือง หรือว่าจะออกไปนอกเมือง ก็ทำได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวโครงการเนี่ยแหละค่ะ High Rise 21 ชั้น แต่ว่าจำนวนยูนิตไม่เยอะเลย 190 ยูนิตเท่านั้น การอยู่อาศัยเนี่ยมันได้ความเงียบสงบ แล้วก็เป็นส่วนตัว Facility ต่างๆ ที่จัดไว้ให้เนี่ยคุณสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวก ไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่าจำนวนคนไม่เยอะ แล้วก็รวมถึงทุกๆจุดในอาคารเนี่ยสามารถชมวิวทิวทัศน์มุมสูงได้อย่างเต็มตา ไม่มีตึกสูงมาบังวิวในระยะใกล้ โอ้โห มันได้ความโปร่ง ความโล่ง ความสบาย เป็นบ้านลอยฟ้าจริงๆ ตอนนี้โครงการสร้างเสร็จสมบูรณ์ 100% ค่ะ จะบอกว่าจำนวนห้องพักที่เหลืออยู่เนี่ยมีไม่เยอะนะ ทุกห้องเป็นแบบดูเพล็กทั้งหมด เป็นบ้านลอยฟ้า โอ้โห คุณเข้ามาดูเถอะค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ราคาพิเศษมากๆ เหลือห้องไม่กี่ยูนิตค่ะ ห้องหลุดโอนก็มีนะ โอ้โห ราคาดีดี ขนาดอาจจะกระทัดรัดกว่านี้นิดเดียวเท่านั้นเอง เป็นห้องดูเพล็กเหมือนกัน 45.6 ตารางเมตร ต้องลองเข้ามาดูค่ะ วิวสวยไม่แพ้กันเลย บอกแล้วไม่ว่าจะอยู่มุมไหน คุณได้วิวทิวทัศน์ที่เต็มตาอย่างแน่นอน แวะเข้ามาดูนะคะ Pela วุฒากาศ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ